บ้านสุดหรูใบเฟิร์น พัสกร คนเป็นพ่อกลับไม่ขอย้ายไปอยู่อาศัย เปิดใจเรื่องไม่ยอมย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ของใบเฟิร์นลูกสาวสุดที่รักเห็นว่าเพิ่งซื้อบ้านใหม่มาสักพักแล้ว แต่พ่อยังไม่เข้าไปบ้านหลังนี้เลย เพราะอะไรจตุรงค์บอกว่าพอถ้าเข้าไปก็จะไม่ได้มานั่งถามอยู่ตอนนี้สิพร้อมกับหัวเราะ น่าจะซื้อมาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นบ้าน ซึ่งก็ห่างจากบ้านที่เราอยู่แค่นิดเดียว ขับรถแค่สิบห้านาทีเราตั้งใจไม่ไปจะไปทำไม พอบ้านที่เราอยู่ดีอยู่แล้วมีความสุขแล้ว ถามแล้วใบเฟิร์นน้อยใจไหมจตุรงค์บอกว่าน้อยใจนะจริงๆไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ไป ต้องบอกก่อนว่าเราภูมิใจที่เขาสามารถสร้างตัวมีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่ แต่ในความรู้สึกของเรา บ้านที่เราอยู่มันมีความสุขแล้วอยู่กันมา ยี่สิบ ปีแล้วผ่อนหมดจบเรียบร้อย เรากลัวว่าถ้าเราเข้าไปอยู่บ้านเฟิร์นแล้วยังเป็นภาระอยู่ เรากลัวว่าจะต้องไปช่วยผ่อนพร้อมกับหัวเราะ ไม่มีอะไรไม่ได้ทะเลาะกัน แต่จริงๆตอนแรกก็มีบ้างนะ เพราะว่าเรามีบ้านอยู่แล้วจะไปซื้อทำไม แม่น้องเขาก็ต้องไปอยู่แล้ว บ้านที่เราอยู่ยังไงล่ะ แต่เรื่องของเรื่องเขาอยากให้แม่อยู่บ้านสวยๆมีความสุขเท่านั้นเอง เขาก็คิดดีแต่คิดคนละมุมกับเรา แต่ที่บอกว่าไปอยู่บ้านเดียวกับลูกสาวใบเฟิร์นไม่ได้เพราะนิสัยเหมือนกันมากเกินไปจตุรงค์บอกว่าเวลาคุยอะไรกันมันเหมือนต้องชงกันฉากกันเพราะเขาเหมือนเราซึ่งแรกๆเราก็แบบว่าทำไมมันเป็นคนแบบนี้แต่พอมานั่งคิดดูก็รู้เลยว่าเหมือนเรามากๆเหมือนเราทะเลาะกับตัวเองเลยนิสัยเหมือนเราแต่ถามว่ารักลูกมากไหมรักมากลูกเราเป็นความภูมิใจของเราเวลาอยู่กับเขาเราบอกเขาว่าเราภูมิใจในตัวเขาแต่ถ้าทะเลาะกันจริงจังก็เคยมีแต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าตัดพ่อลูกแต่เวลาทะเลาะกันเราจะเป็นคนมาง้อเขาก่อนแต่เขาก็ง้อเราเหมือนกันแต่ชอบไลน์มาง้อ